ยังไงคะ
พี่วัดค่ะยังไงคะเมื่อคืนดราม่า 5 ทุ่มค่ะ
เมื่อคืนอะไร ไม่
story
ก็
story สีส้มมาตอน5
สีส้มอีกแล้วค่ะ
ทุ่มเลย
ไม่ก็ ตามที่เห็นนะครับ ก็คือมันก็อาจจะมีปัญหากันนิดหน่อย เพราะว่ามิสแกรนด์ของเราเนี่ยมันเป็นโจทย์ในการทำกิจกรรมร่วมกันทำไมเราต้องเสียเวลาในการเก็บตัว 1 เดือน เกือบ 1 เดือนนะฮะแล้วก็เราต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง คุณดูแม้กระทั่งแต่งหน้าทำผมของเราก็ทำทุกอย่างให้มันเป็นมาตรฐานสูงสุด เพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนของการสำรวจว่าคุณคนนั้นพร้อมใช้หรือเปล่า ใครพร้อมที่จะเป็นทีมมิสแกรนด์เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องให้ทำทุกอย่างจริงๆนะฮะแต่ว่าเด็กบางคนอาจจะแบบรู้สึกไม่ถนัดหรือไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีปฏิกิริยาบ้างว่าเอ้ยทำไมไม่ทำก็แค่นั้นเอง เพราะยังคงยึดมั่นอยู่เสมอว่าเราต้องเป็นนางงามพร้อมใช้ ไม่ใช่ผมใช้คนเดียวก็คือ commercial ต่างๆ แบรนด์ต่างๆ เขาต้องพร้อมใช้ด้วยนะฮะไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าได้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์
พี่วัดแอบตกใจไหมคะแอบตกใจไหมเพราะว่ามันอยู่ดีทำไมน้องแบบถึงไลฟ์ออกมาแล้วพูดประโยคแบบนี้ออกมาอย่างเงี้ย
ก็เลย นิดนึง ก็จริง ๆ แล้วก็อาจจะตกใจนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับตกใจมากเพราะว่า character น้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ตั้งแต่ก่อนเข้ากองนะฮะก็พยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำไปด้วยกันได้
อืม
มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ แต่มันก็ไม่ได้ smooth เราเป็นคนพูดตรงๆ มันก็ไม่ได้ smooth นักอะไรเงี้ยทาง AR แล้วก็ทาง chaperone เขาก็ช่วย take care ดูเป็นกรณีพิเศษอยู่แล้วครับผม
หลังจากเกิดดราม่าน้องได้มีการทักหาอะไรไหมคะพี่วัด
ตอนยังไม่ได้ทักส่วนตัวครับ แต่ว่า น้องได้พิมพ์อะไรบางอย่าง เราก็ได้เห็นแล้วว่าโอเคนะขอโทษนะที่ทำให้ รู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตรงนั้นฮะได้แค่นั้นแล้วแค่นั้นก็พอแล้วฮะแค่นั้นก็พอแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย
อืม
เพราะตอนแรกเนี่ย มีการประชุมทีมกันตอนเที่ยงคืน
อืม
ก็คือทีม คนดูแลลูกน้องผมทั้งหลายแหละประมาณ 3 คน แล้วก็ 4 คนรวมถึงคนที่ดูแล PD ด้วยเขาก็เอ๊ะจะเอาแบบไหนดี เพราะว่ามันก็มีชนวนให้คิดอยู่หลาย ๆ ครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ในที่สุดเราก็คิดว่าเออไม่เป็นไรเราก็ให้โอกาส ลองดูแล้วกันเท่าที่เราจะทำกันได้ เท่าที่จะทำได้ครับ
อันนี้ก็คือพี่วัดได้มีการประชุมทางPD ของน้องด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
PD ก็ได้มีการโทรคุยแต่ผมไม่ได้คุยเอง ผมจะให้ผู้ช่วยผมเป็นคนคุยนะฮะซึ่งเราก็ต้องฟังความหลาย
อืม
ๆ ฝ่ายนะผสมผสานกันไปตั้งแต่แรก ๆ เลยครับครับผม
มันมีผลกระทบกับต่อผลิตภัณฑ์ของเรา
ไม่คือจริง ๆ แล้วผมว่ามันเป็นแค่เสียงเดียวนะฮะมันไม่มีผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์เราหรอกนะฮะเอาจริงๆว่าถ้าเกิดคนใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคนกินน้ำพริกของเราเขาคงทราบดีนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกไม่ค่อยดีก็คือว่า loyalty ในการใช้แบรนด์ของเรามันเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งทุกวันนี้ทุกคนก็แบบพยายามรักษาแบรนด์ให้ดีที่สุดของใครก็ของมันอยู่แล้ว ทีนี้แบรนด์สินค้าที่เราขายได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็อย่างตอนนี้เราก็ขายได้อย่างเมื่อเช้าโพสต์ไปตั้งแต่เข้ากองมาจนถึงป่านนี้เราได้ 32 ล้าน นะซึ่งเราพูดได้เราจ่ายภาษีทุกบาทนะครับเราพูดได้หมดเพราะบริษัทเราเป็นมหาชน ซึ่งตามเป้าหมายเราจะอยากได้50 ล้านจนเสร็จการแข่งขันอย่างเงี้ยนะฮะ ในวันที่ 29 28 อย่างเงี้ยเราก็ตั้งใจที่ทำให้มีมูลค่าเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามว่า มันคือแบบกระจอกงอกง่อยหรือเปล่า หรือมันเป็นธรรมดาหรือเปล่า หรือมันเหมือนที่ไหนอะไรมันก็คงเหมือนก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็มี character ของเรา ก็เหมือนศิลปินทุกคนนะครับร้องเพลงได้เหมือนกัน แต่ว่าศิลปินแต่ละคนก็ร้องเพลงแล้วดังไม่เท่ากัน นะฮะ
มีผลต่อการเข้ารอบไหมคะพี่วัด
มีผลกับการเข้ารอบไหมจิตพิสัยน่าจะไม่ดีฮะอันนี้พูดตรงๆนะครับเพราะว่าบริษัทต้องการคนที่มีพร้อมใช้จิตพิสัยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ ต้องคุยกัน เพราะว่าเราก็เป็นห่วงลูกค้าเราทุกคน นะฮะซึ่งตอนนี้น้องก็ยังไม่ส่งการบ้านลูกค้าค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะเพราะว่าการประกวดเราจำเป็นที่จะต้องทุกคนทำคลิป นะฮะแล้วก็ทุกคนจะต้องลงโพสต์นะฮะแต่ว่าเราก็ให้ผู้ช่วยไปจัดการเมื่อเช้า report มาก็ยังอยู่เยอะหลายตัวทีเดียวเยอะเยอะเยอะอยู่ฮะเยอะอยู่แล้วก็ทีมก็บอกพยายามแล้วพยายามอีกพยายามแล้วพยายามอีกก็ไม่เป็นไรครับ ก็ว่าคนเราก็หลากหลายผมก็รับได้ฮะ
จริงๆพี่ณวัฒน์อยากคุยกับน้องโดยตรงว่ามันเกิดปัญหาตรงจุดไหนก่อน
ไม่ฮะไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็น แล้วก็ขออนุญาตสื่อมวลชนไม่ต้องสัมภาษณ์น้องนะครับ
อ๋อ
โอเคฮะให้ดูจากน้องเขาดีกว่า เพราะว่าผมไม่เข้าใจว่าบางทีอาจจะ อยากได้แสงกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมมาโมเดลแบบนี้กันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะว่าเผอิญอยู่ในกลุ่มเพื่อนสนิทของ ชุมพรด้วย นะฮะเห็นไปไหนไปไหนไปด้วยกันไม่ได้ตั้งข้อสังเกตนะครับ แต่ว่ากำลังจะบอกว่า บางทีเราก็ต้องมองไปทุกเกมด้วย แล้วก็อยากจะบอกนิดนึงหลาย ๆ คนเนี่ยที่บอกว่าพีดีเทนางงาม จริง ๆ ถ้าเราจะให้ความยุติธรรมต้องสัมภาษณ์พีดีด้วยนะ
อ๋อ
พี่ณวัฒน์
ต้องสัมภาษณ์พีดีด้วย
ก็ยัง
พี่วัดค่ะคือที่พี่วัดกำลังจะบอกก็คือว่าจริงๆแล้วคือบางคนถ้าเกิดน้องนางงามคนไหนที่จะหาคอนเทนต์หรือจะหาแสงให้ตัวเองก็คือควรหาให้มันดีกว่านี้อย่างถูกไหมคะ
ก็เราไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะหา แต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติทำแบบนี้ปั๊บอาจจะเป็นการทำด้วยความจริงใจจริง ๆ ที่คิดอย่างนั้นจริง ๆ นะฮะแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้กลายเป็นว่า คนทำไม่เหมือนคนอื่นในลักษณะของ การทำโจทย์ นะฮะการทำงานกลับกลายเป็นคนที่ มีสื่อไปสัมภาษณ์
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวจะเสียขวัญและกำลังใจคนทำงานดีๆทำไมไม่ไปตั้งกองสัมภาษณ์อย่างเช่น คนที่ขายเยอะที่สุดนะฮะอย่างเช่นลพบุรี
อืม
หรือวันนี้ทำไมแบบอุ้ย อะไรนะปลายฟ้าหวยตรงเป๊ะเลยเป็นเจ้าแม่ นางจุดธูปในห้อง
เราตามทุกกระแสจริง
นา งจุดธูปในห้องแล้วธูปออกมาปังมาก1771อะไรของนาง อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าอย่างนี้ถือว่าเป็นครีเอทีฟแบบ ไม่ทำให้ใคร damage ไม่ใครทำให้ใครสึกหรอ
พี่วัดคะที่ปีนี้คนมองส่วนใหญ่ว่านางงามส่วนใหญ่ปีนี้ที่มาประกวดมาหา engage ให้ตัวเองมากกว่าความกระหายมงอะค่ะพี่
ต้องยอมรับนะครับว่าจริงๆแล้วทุกคนก็กระหายมงแหละนะฮะส่วนมาก 95% แต่เพียงแค่ว่าเนื่องจาก role model ของปีที่ผ่านมามันเป็น role model ที่คนไม่มงก็ดังได้
อืม
นะพอคนไม่มงก็ดังได้เนี่ยหรือคนไม่ได้ที่หนึ่งก็ดังได้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนเข้ามาแล้ว จะมีทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้น ก็ดูอย่างทุกคนที่เข้ามาต้องยอมรับ ว่า Instagram ก็ดีนะฮะ follower ขึ้นเร็วมาก ขึ้นเยอะเลย จากคนที่มา 30,000 40,000 ก็ทะลุแสน จากคนที่แบบมาเกือบแสนก็แสนกว่าไกลนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นกันไปอีกเพราะเหลืออีก 2 สัปดาห์ครับผม ก็เป็นไปได้ที่ทำให้หลายคนคิดว่ามาทำให้คนรู้จักมากขึ้น แล้วก็รับงานได้ง่ายขึ้นนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่วัดเลยกับทางคลินิก ได้มีการ
อ๋อครับผม
คุยอะไรยังไงกันบ้างไหมคะ
คลินิกของผมผมได้ปลอบประโลมนะฮะเพราะว่าอย่างคลินิกของเราคือ 45 นะครับ S45 เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนคิดเพียงแค่นี้ ใจเขาใจเรา ถ้าสักวันหนึ่งเนี่ย ทาง Masterpiece เนี่ยเกิดมาเป็นสปอนเซอร์ของใคร สักเจ้าหนึ่งนะครับแล้วเป็นสปอนเซอร์แต่เพียงผู้เดียว แล้ว S45 เนี่ยไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่ได้จ่ายเงินเลย เข้าไปในสถานที่แบบนั้น แล้วเอาไมโครโฟน S45 ไป เอาทีมผลิตไปใส่ 4-5 คน แล้วก็ไปนั่งไล่สัมภาษณ์ทำคอนเทนต์อยู่บนเวทีต่างๆ แล้วไปตัดเป็นคลิปสั้นในหลาย ๆ คลิปรวมถึงภาพนิ่ง เอาไปโพสต์แล้วก็แท็ก เจ้าของเวทีแท็กอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสปอนเซอร์ อันเนี้ย ผมว่าทาง Masterpiece น่าจะคิดได้ กับความคิดว่าเขาเป็นเราเราเป็นเขาคุณจะรู้สึกยังไง แค่นี้ผมก็ว่าได้แล้ว ถ้าเกิดทำงานแบบมีจริยธรรมและจรรยาบรรณแค่นี้เองคิดออกนะครับผมเองก็ถ้าไม่จ่ายตังค์อะไรผมก็ไม่กล้า อันนี้พูดจริง ๆ นะฮะ คนจ่ายตังค์เขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ you get what you pay you don't get you don't do ทำไม่ได้นะฮะ อันนี้สำคัญมาก ฝรั่งก็ถือกันมากนะฮะ แต่อาจจะทำงานแบบลูกทุ่งไปหน่อยก็เข้าใจ แต่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่น่าเป็นไปได้ ก็ อย่าให้เห็นอีกเด็ดขาดนะฮะ เพราะว่าเราถือลิขสิทธิ์ คุณจะทำให้ใครก็แล้วแต่จะทำจมูกให้นางงาม benefit ที่คุณได้คุณตกลงกับนางงามนะฮะ คุณไม่ได้ตกลงกับเรานะฮะนางงามรีวิวคุณนางงามแบบ before after นางงามให้ภาพไปโพสต์หรือนางงามจะชมจะเชียร์นั่นคือเรื่องสมัยที่คุณทำ หรือคุณเป็นสปอนเซอร์สำหรับจังหวัด คุณก็ได้ benefit ในจังหวัด area คุณอยู่ territory อยู่เฉพาะในจังหวัด คุณไม่สามารถจะมาเคลมในระดับประเทศ เพราะระดับประเทศมี value ค่อนข้างสูง ต้องเข้าใจตามนี้แต่ว่าเหตุผลนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้น มาก่อนในชีวิตที่ผมทำงาน เขาจะมีคำว่ามารยาทครับ
อืม อ่ะมาอีกประเด็นหนึ่งค่ะพี่ณวัฒน์ขากับการที่แบบว่าได้มีการเขาเรียกว่าเหมือนเลื่อนถ่ายหนังของอิงฟ้า
เรื่องทำมันอย่างนี้มันมีผลกระทบหรือว่าเขาแจ้ง
อ๋อ
เออยังไงบ้างเอ่ย
มาเรายังไงบ้างครับผม
เรื่องของอิงฟ้าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ delay ไปค่อนข้างเยอะนะครับ ขอคิวมาอีกทีหนึ่งตุลาพฤศจิกาตอนนี้นะฮะ เรื่องของเรื่องก็คือตามหนังสือฉบับนั้นแหละ แต่ว่าทาง คุณจีน่านะครับผู้บริหารใหญ่สุดของ GDH เนี่ยได้คุยกับผมอยู่ตลอดเวลา ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่ PP แจ้งนะครับ คือความไม่พร้อมของ PP เองนะฮะที่จะ สวมบทเป็นคนนี้ได้ 100% GDH เขาจะมีความเชื่อ จะต้องเป็นจริงๆ 100%เช่นในฉากเนี่ยจะมีการโกนศีรษะก็ต้องโกนจริงๆนะฮะซึ่งผมไม่รู้ว่าเขา communication กันแบบไหนนะอันนี้ไม่ใช่ part ของผม แต่ว่าณตอนนี้พอจะถ่ายจริงๆ มันมีความเป็นไปไม่ได้ในบางโอกาส แล้วก็ เท่าที่ทราบก็คือจะต้องผิวคล้ำมาก เพราะว่าเป็นทำสวนใช่ไหมฮะสวนทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องผิวคล้ำก็ต้องตากแดดเยอะๆ
อืม
เพื่อฟอกผิวให้แบบคล้ำลงอะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะมีปัญหาว่าแล้วก็น้องก็อาจจะยังพอ delay มาครั้งหนึ่งมันก็เลยติดคิวอิงฟ้าก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเนื่องจากอิงฟ้าจะไปต่างประเทศแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเตรียมซ้อมคอนเสิร์ตแล้วก็ยังมีงานค้างแล้วก็มีงานที่จะต้องอัดรายการหลังจากเสร็จนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย delay กันไปเรื่อยๆ แต่ว่าโปรเจกต์ก็คงยังมี แต่ผมไม่รู้ว่า
อืม
สุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ open ไว้ตามที่ GDH ก็ open แต่อิงฟ้ายังคงอยู่แน่นอน
อืม
นะครับเพราะว่าเราทำสัญญากันไปแล้วแล้วเราก็โปรเจกต์นี้เนี่ยเขียนเรื่องมาเพื่อให้มีความเท่าเทียมทางด้านความแตกต่างทางเพศนะฮะโดยเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังที่คอนเซปต์ดี แล้วเราก็คุยกันตั้งแต่เริ่มเรื่องแล้วนะครับ ก็ถามว่าเสียหน้าไหม ไม่เสียหน้าแต่ว่าต้องยอมรับว่าเสียเวลา นะครับ เพราะว่าเราให้คิวไปแล้วจันทบุรีอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปนะครับ แล้วเราให้คิวแม่ฮ่องสอนนะฮะอีกอย่างเงี้ยมันหายากมากที่น้อง จะแบบได้คิวยาวๆ 3 4 5 วันต่อเนื่อง ซึ่งเราต้อง cancel งานเยอะ แต่เราก็เข้าใจนะครับ คุยกับทาง GDH แล้วเข้าใจดี เข้าใจดีถึงความเป็นมืออาชีพ ถ้าสวมวิญญาณไม่ร้อยเนี่ย ก็ไม่รู้นะเรายังมองไม่ออก แต่ว่าเขาบอกว่ามันยังไม่ร้อยไม่ให้ทำ
อืมจริงๆในเดือนปลายปีนี้คือเขาเป็นคนบอกเรามาหรือว่าเราให้ว่ามีคิวปลายปีเหลือให้เขา
ครับผมเป็นอย่างนี้จริงๆ ก็ตอนนี้ทาง GDH ก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดจะขอแบบพฤศจิกายนตุลาปลายตุลาหรือพฤศจิกาขอหน่อยนะมาทดแทนกัน
อืม
ตอนนี้ก็ขออนุญาตยกเลิกให้ไปทำอย่างอื่นได้ก่อนครับผมเจก็จะเห็นอิงฟ้าเนี่ยที่มาช่วยฝึกน้องๆนี่คือคิวที่จะต้องถ่าย
อื ม อืม
ภาพยนตร์ <laughs> ก็เลยดีใจส่วนหนึ่งนะฮะก็คืออ้าวโอเค
อืม
น้องจะได้พักผ่อน แล้วก็มาดูน้องด้วยมาถ่ายทอดวิทยายุทธ
ค่ะ
นะถึงความเป็น famous ให้กับน้องๆในรุ่นนี้ด้วยครับก็ถือว่าเป็นผลประกอบการไป
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพอ อาทิตย์หน้างานก็จะเริ่มกลับมาหนักหนักเหมือนเดิมแล้วครับ
จริงๆพอเอาคืนคิวมาแล้วมันกระทบต่อธุรกิจเรามากแค่ไหนเพราะว่าคนก็จะจองอิงฟ้าแบบข้ามเดือน
โอ้
ครึ่งปีกันอย่างนี้
คือจริงๆก็ไม่กล้าที่จะไปของานกลับมาคืน เพราะว่าปฏิเสธงานเยอะ อันนี้พูดจริงๆนะครับปฏิเสธงานเยอะหนึ่งในนั้นก็คืองานละครที่เราไม่ได้รับนะฮะแต่ไม่ขอเอ่ย
อืม
ทุกคนก็คงจะรู้ว่าเออหลายคนก็อยากได้อิงฟ้าไปร่วมงานนะครับอันนี้พูดตรงๆ
อ่าอ่าอ่า อ่าใช่
เพราะว่ารู้ว่าหลังบ้านจะ support อิงฟ้าหนักมาก แล้วก็ถ้าละคร on ก็คงจะดีเรตติ้งเอ่ยแฟนคลับเอ่ยเทรนด์ทวิตเตอร์เอ่ยแต่มันให้ไม่ได้จริงๆ เพราะละครอย่างน้อยเลยอะ3วันต่อสัปดาห์
เออ
นะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือคิวเล็กสุดแล้วนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าจันทร์ถึงพฤหัสนี้ไปกันใหญ่ ห้ามไปไหน 3 วันต่อสัปดาห์ซึ่งยากมาก ก็ต้องขออภัยก็ไม่ได้รับนะฮะ
อืม อืม
ก็มีงานอีเวนต์ในต่างจังหวัดก็ไม่ได้รับ
อืม
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้รับแล้วก็จะเอางานมาคืนก็ ยังไม่ได้เอามาคืน เพราะเนื่องจากว่าเป็นงานที่เลื่อนแล้วต้องเลื่อนเลย แล้วก็มีงานถ่ายแบบ ที่เอามาคืนได้บางส่วนครับ
แล้วอย่างตอนนี้คือพอรู้ว่าน้องคืนคิวมาเขาคืนคิวมาที่กองเราเปิดรับจองไหมครับหรือว่า
อ๋อไม่รับแล้วฮะก็คือยังไงก็แล้วแต่น้องยาวๆไปถึงปลายปีเพียงแค่ว่าเราขยับอะไรขึ้นมาใช้ข้างบนแล้วก็ที่อเมริกาก็จะเพิ่มเมืองอีกเมืองหนึ่งแต่ผมก็ยังไม่ confirm ให้คือจะกลับมาเล่นที่ลาสเวกัสเป็นเมืองที่5ตอนนี้บัตรขายดีมากนะครับแต่ผมยังไม่ให้คิวนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะครับแต่ผมยังไม่ได้ให้คิวเพราะเนื่องจากว่าผมขอคำนวณก่อนว่า ต้นเดือนมิถุนาเรายังไม่กลับกรุงเทพได้ไหมถ้าได้จริงๆก็จะเพิ่มอีกเมืองหนึ่งที่ลาสเวกัส ซึ่งเมืองแรกก็คือซาคราเมนเมืองแรกก็เป็นซีแอตเทิลนะครับเราจะบินจากซีแอตเทิลมาลอสแอนเจลิสอันนี้เล่นใน hall ที่ลอสแอนเจลิสนะครับแล้วก็จะนั่งรถไปซาคราเมนโตอันนี้ก็จะเล่นในโรงแรมนะฮะที่เป็นคาสิโนนะครับแล้วก็จะบินข้ามไปดัลลัสจะเล่น outdoor เป็นปาร์ตี้เลยใหญ่เลยนะฮะแล้วก็จะกลับมาลาสเวกัสถ้าคิวได้ นะครับซึ่งน้องไม่มีคิวแล้วก็เสียดายที่แบบ เราไม่ได้ไป งานสำคัญอีกงานหนึ่งก็คือ พูดไปแล้วก็เดี๋ยวจะหาว่านั่นก็ช่างมันเถอะอย่าพูดละกันเดี๋ยวหาว่าพูดไปเรื่อยเปื่อย
สักหน่อยครับถ้าพูด
งานชนใช่ไหมคะพี่วัดค่ะ
ใช่
งานชนใช่ไหมคะเดินแบบ
งานที่เมืองคาน 18-25 ก็คือเรามีคิวไปอเมริกาแล้วเราก็เสียดายขนลุกแล้วเราก็พยายามจะเลื่อนอเมริกาแต่ว่า
เดินแบบ
มันเลื่อนยากแต่เราก็อยากจะไปแต่ว่าบรรชุกระหุกมากเขาก็เพิ่งแจ้งมาว่าโอเค <coughs> อยากให้ไป นะฮะเราก็เสียดายไม่ได้ไปนะฮะก็ดูคุณชมพู่ไปก่อนเพราะว่าใน list มีคุณชมพู่ไป <laughs> เนี่ยป่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะก็มีแต่เสียดายไม่ได้ไปไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ผูกติดกับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะจะไปเดินที่ไหนเราก็ทำมาหากินเหมือนเดิม
อืม
นะฮะแต่ถ้ามีโอกาสคงได้กลับไปในถิ่นในแถบนั้นแน่ๆเพราะว่าถึงแม้ไม่ได้เดินก็จะมีงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ต้องเอาไปนินทากันนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าคุยอันนี้บอกตรงๆว่ามีมาติดต่อถ้าอยากดูก็ได้เอกสารแต่ยกเลิกคนในวงการก็น่าจะรู้นะติดต่อผ่านมาทางใครนะฮะก็ติดแล้วก็ต้องเสียดายคือ message ก็มีแบบไปไม่ได้จริงๆครับเสียดายมากแล้วงานวันแรกคือ18 ถึง 25ก็ให้เลือกวันเดินผมบอกว่าขอเป็น18ได้วันเดียวผมจะบินผ่านยุโรปแล้วก็จากยุโรปเข้าซีแอตเทิลให้แต่ว่าสปอนเซอร์ที่จะไปอเมริกาก็เป็นสายการบิน อีว่าเอาพูดได้นะฮะไม่ได้ tie-in ซึ่งเขาบิน cross Pacific ผมก็กะว่าจะเอาตั๋วออกเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเผอิญว่า18ก็ยังให้กันไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากเป็นวันแรกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอาเป็นว่าไม่อยากให้ใครต้องเหนื่อยไม่อยากให้ใครต้องรอไม่อยากให้ใครจะต้องอึดอัดก็บอกว่าไม่เป็นไรขอเป็นโอกาสหน้าเราก็สบาย นะฮะน้องก็สบายแล้วก็ทางคนประสานก็ไม่อึดอัดและฉุกละหุกกันไปครับ
ถ้าพี่วัดคะจริงๆแล้วถ้ามองในมุมถ้าสมมติว่ามันเคลียร์ได้วันเวลาลงตัวอะไรอย่างเงี้ยคือ
ถ้ามันสลับกันได้หรือว่ามัน
ถ้ามันสลับแบบมันแบบเป็น
เราพร้อมจะ
ความคิดนี้คิดมาเปลี่ยนคิดเปลี่ยนมาประมาณ 3-4 วัน แต่ว่าเมื่อเช้านี้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว บอกว่าไม่ต้องขอยกเลิกดีกว่าฮะยกเลิกไปเลยยกเลิกโปรเจกต์ไปเลยก่อน ดีกว่าเพื่อซ้ายหรือขวาผมเป็นคนชัดเจนไปก่อนทางหนึ่งทางใด นะฮะซ้ายหรือขวาก็ทำให้มันเสร็จเป็นเรื่องๆไปนะฮะแต่ถ้าได้เนี่ยน่าจะได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบได้ก็โอเคแต่ถ้าเกิดยังรอว่า อย่างนี้จะได้ไหมอย่างนี้จะได้ไม่เอาดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องการเดินทาง <coughs> เกรงใจสปอนเซอร์สายการบินด้วยเพราะเราไม่ได้เป็นคนจ่ายนะฮะทางอเมริกาเป็นคนจ่ายซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเรายินดีจะ support ด้วยตัวเราเองคือบินเองจ่ายเองนะฮะแต่เผอิญว่าไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวจะงอนกันด้วยแล้วเดี๋ยวจะถึง delay ถึงช้าถึงแล้วเหนื่อยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอีกเปล่าๆเผื่อ flight delay อีกก็คิดแบบรอบคอบเพราะว่าเราต้องเล่นไปถึงรุ่งขึ้นก็เล่นเลยนะฮะที่ซีแอตเทิลครับเดี๋ยวจะพลาดครับ โอเคเนาะ
ค่ะ บอสครับวันนี้ในรอบชุดว่ายน้ำอยากเห็นนางงาม แบบไหนหรือว่าสไตล์ไหนไหมครับ
เนี่ย ครั้งแรกนะที่ถามเรื่องนางงามเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าบ้าจ่างมิสแกรนด์ค่ะ
วันนี้อยากเห็นน้องๆในชุดว่ายน้ำแบบไหนไหมคะบอส
เอา ก็อยากเห็นตามสไตล์ที่พวกเราอยากเห็นแหละอยากเห็นความเป็น confidence คือความมั่นใจในตัวเองในการเดินแล้วก็อยากเห็นทุกคนเนี่ย ผมว่าทุกคนเขาไปซุ่ม ท่าเดิน signature walk ของใครของมันมา ซึ่งอาจจะแบบมีทะแยงบ้างหมุนบ้างก็แล้วแต่นะครับต่างคนก็ต่างซุ่มผมว่าวันนี้น่าจะ enjoy ที่เราจะได้ดูโชว์ที่แบบไม่กดดันจนเกินไปเพราะว่า brief น้องเสร็จแล้วซ้อมรอบสุดท้ายเสร็จแล้วก็บอกว่าให้ทุกคนปล่อยวางอยากทำอะไร มั่นใจแล้วทำแต่ถ้าไม่มั่นใจอย่าทำให้เดินปกติก็ได้มันจะได้ไม่ก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมันจะได้ไม่ก่อให้เกิดความละล้าละลังว่าเดินแล้วจะดีไหมเดินแล้วจะตกไหมเดินแล้วจะคว่ำไหมวันนี้ ผมว่าน่าจะเห็นแนวออกเซ็กซี่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ใครรูปร่างพังเราก็กากบาทไปเลย พอมิสแกรนด์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา test คือ B แรก body นะฮะB แรกกับ body อยู่แล้วซึ่ง body เราแก้ยากมากแก้ไม่ได้เช่นหัวเข่าสูงต่ำช่วงล่างไม่ balance ช่วงบนนะฮะหรือต้นขาใหญ่เกินแต่ต้นขาใหญ่เกินมันยังช่วยได้ถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถสลายไขมันทัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หุ่นคือตัวตั้งหุ่นพังคือลาก่อน
ลาก่อน
ลาก่อนเลยเหรอ
ไม่หุ่นดีหุ่นดี
บอสครับวันนี้ฝากถึงลูกสาวสองคนในถ่ายพิธีกรครั้งแรกเลยวันนี้
วันนี้ก็กะจะขาย product ใหม่นะฮะ <laughs> ก็คือรับงานคู่สำหรับพิธีกรอีเวนต์ทั่วประเทศไทยฮะ หยอกนะฮะก็น้องก็อยากทำเผอิญว่าอย่างที่ทราบนะครับว่า cancel คิวหนังน้องก็เลยมีความฮึกเหิมอยากทำในนู่นทำนี่ทำนั่นทำเลยจ้ะเธอวันนี้อิงฟ้าชาล็อตก็จะเป็นพิธีกรคู่กันนะครับก็ให้อภัยน้องแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าคนหนึ่งก็โบโบนะฮะบางทีลืมบ้างอะไรบ้างคนหนึ่งก็โกโก้นะฮะก็ถือว่าดูกันสนุกสนานแล้วก็อย่าไปซีเรียสนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางแล้วก็จริงๆแล้วอิงฟ้ากำลังมีงานพิธีกรไม่รู้ใครรู้เรื่องนะฮะแต่รอให้เจ้าตัวเขาพูดดีกว่าหมายถึงเจ้าตัวเจ้าของงาน อิงฟ้าจะมีพิธีกรประจำเป็นรายการ นะฮะ เป็นพิธีกรเริ่มอัดแล้วครับแต่ไม่บอกรายการอัดอะไร ตอนนี้สบายเลยรายการนี้มาขอคิวอัดเดือนหนึ่ง2 รอบใช่ไหมตอนนี้สบายเลยครับ
ช่องมากหรือช่องน้อยครับ
ไม่บอกอุ้ยไม่เอาทีวีสิแต่ว่าเป็นรายการดัง รายการระเบิดอะ
พิธีกรเขาก็ดังด้วย
ดัง เราเล่นหยอกหยอกหยอกอะไรล่ะ บอกไหมเอาบอกไหม
บอกเลยค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะบอส
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะป้าจ่างอยากรู้ค่ะ
โอเค ก็ วูดดี้ครับ <laughs> ก็เป็นประจำอยู่นะฮะเป็นประจำแล้วก็เป็นรายการที่ขึ้นใหม่ น้องเป็นพิธีกรเดี่ยว นะ ทุก สัญญาเราก็ขอทำแค่ปีเดียวก่อน <laughs> ยาวๆปีหนึ่งครับยาวๆเลยยาวๆ
อย่างนี้บอสจะไปเป็นแขกรับเชิญให้ลูกสาวไหมคะ
ก็เห็นเขาจองคิวผู้ชนะ กับผมหลังจากประกวดเสร็จแล้วคิดดูไปนั่งให้อิงฟ้าสัมภาษณ์ <laughs> ไม่คงจะแปลกนะ แต่น้องได้อัดไปหลายเทปแล้วนะแอบอัด
เป็นยังไง
บอกแล้วให้พูดก่อนวูดดี้ วูดดี้ก็เบอร์แต่ยุ่งอยู่
เป็นยังไง พี่วัดพอได้ดูไหมครับเป็นยังไงบ้างครับกับบทบาทของอิงฟ้าที่เป็น
ไม่ผมว่าอย่างนี้นะ
บทบาทใหม่
อิงฟ้าเป็นผู้หญิงที่หายาก เป็นผู้หญิงที่ปลอมตัวได้เก่งมาก จะเป็นนักร้องลูกทุ่งก็ออกเป็นลูกทุ่งแบบพุ่มพวงเลยจริตจะร้องเพลงสากลก็บิยอนเซ่นะฮะจะเต้นก็กลายเป็นสากล นะฮะจะเล่นซีรีส์จะเล่นแบบยูริ จูบบอกว่าเอาประมาณว่าแค่ปากชนปากที่เพิ่งออกไปวันศุกร์นี้มันไม่ได้ชนแค่ปากมันไปถึงอย่างอื่นเลย
ว้าย ว้าย
เพราะเขาบอกว่าถ้าเล่นให้ถึงมันต้องรู้สึกว่าใช่ อย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วน้องเป็นพิธีกร ก็เป็นพิธีกรสไตล์อิงฟ้าวราหะครับ แล้วก็ดีใจตรงที่น้องทำอะไรก็ดีใจนะครับทำได้เร็วนะฮะถ่ายปกหนังสือก็เร็วถ่ายโฆษณาหลายๆตัวที่เป็นโฆษณาตัวใหญ่ๆอ่ะเพิ่งจะถ่ายเสร็จไม่นานเองนะ ฮะที่กำลังขายดิบขายดีนะยังไม่ได้เปิดตัวเป็นทางการเลยถ่ายแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะหนังโฆษณาน้องปลอมตัวเก่งมากครับอันนี้ต้องยอมรับว่าน้องปลอมตัวเก่งมากครับ ฝากด้วยนะครับเร็วๆนี้จะเริ่มออนแล้วนะครับตอนนี้เขาสต็อกให้พอก่อนเดี๋ยวเขานึกว่าคิวอิงฟ้าจะโดดไปต่างประเทศนานคิดว่าจะไม่พอ stock shot นะครับเดี๋ยวจะเริ่มนะครับ ขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ